ยิ่งเก่ายิ่งคันยิ่งเมายิ่งมัน รู้ทุกสิ่งรู้ทุกเรื่องราว ยิ่งเก่ายิ่งคันยิ่งเมายิ่งมัน รู้ทุกสิ่งรู้ทุกเรื่องราว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการปากโป้งนะฮะทุกวันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์นะครับทางช่อง
ค่ะ
8 แล้วก็อย่าลืมนะฮะส่ง SMS เข้ามานะฮะแสดงความคิดเห็นในรายการปากโป้งนะครับ 4747888 นะครับมีโอกาสเป็นเจ้าของ
iPhone 6
iPhone 6 นะฮะ มีคนส่งมาบอกว่าเป็น iPhone Plus อะไรไม่ใช่นะเราจาก iPhone ธรรมดานี่แหละ
iPhone 6 ไม่ใช่
6 นะฮะ 6อยากได้สีอะไรก็บอกมาแล้วกันนะฮะมีสีดำสีขาวแล้วก็สีทอง
Plus ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เอาวันนี้เรื่องราวที่จะพูดคุยในปากโป้งเนี่ยนะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับการร่วมกันอนุรักษ์สมุนไพรไทย เป็นแพทย์แผนไทยสมัยโบราณเลยค่ะ ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยเริ่มจะห่างหายไปแล้วจากสังคมไทย
ถูกต้องนะครับโดยวันนี้เราเชิญหมอเนนมานะหมอเนนนี่เพิ่งมีข่าวกระแสเรื่องให้กวาง
ค่ะ ใช่
ชาวบ้านเข้าไปเนี่ยนะครับแต่เราไม่คุยเรื่องกวางเราจะคุยเรื่อง
ใช่แล้ว
เนี่ยอนุรักษ์สมุนไพรไทยแล้วก็จะให้หมอเนนแกตรวจให้หน่อยว่าเอ๊ะผมเป็นอะไรไหมเพราะแกบอกเลยนะว่าคนที่เป็นเบาหวานจะตัดขาถ้าใช้สมุนไพรเนี่ยจะดีขึ้น
ใช่ เป็นไรเปล่า ช่วยได้ หัวใจช่วยได้ อัลไซเมอร์ช่วยได้
นี่ไงเดี๋ยวจะบอกทางคุณแพทนะให้แพทณปภา
คุณแม่เนาะให้คุณแม่เนาะ
คุณแม่เนี่ยลองดู
แต่จะสมุนไพรไทยจะช่วยสุขภาพเราได้อย่างไรติดตามช่วงหน้ากับปากโป้งค่ะ
เอาละฮะกลับสู่รายการปากโป้งนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะฮะจะพูดคุยกับหมอเนนนะครับเรียกว่าเป็นราชายาสมุนไพรไทยนะฮะซึ่งจะมาแนะนำนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของสมุนไพรนะครับที่เขาเองนะฮะปลูกเอาไว้เป็นร้อยไร่
ค่ะ
นะ
แล้วก็มีวิธีการปรุงซึ่งไม่เหมือนกับยาแพทย์แผนไทยที่หลายๆคนรู้จักอีกด้วย
ถูกต้อง
นะคะ วันนี้ต้องขอต้อนรับนะคะ หมอเนน Chairat Nondhachai ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ส
ะ
เนนครับ
วัสดีครับ
หมอเนน
หมอเนน
ทำไมถึงชื่อเนนผมอยากรู้ก่อนเลย
ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อเนนเหรอฮะ
คือผมบวชมาตั้งอายุ15นะฮะเดินธุดงค์ในป่าใหญ่ๆมามีช้างมีเสือสมัยกิ่งวังน้ำเย็นนะฮะป่าใหญ่ๆรุ่นนั้นนะแหงนคอตั้งบ่านะจะมีฝนทั้งวันทั้งคืนไข้ป่าแรงมากผมเอาวิชาวันนี้ไปเรียนในป่าครับแล้วผม
อ๋อคือหมายความว่าเป็นเนนมาตั้งแต่เด็ก
ครับแล้วผมก็มาดังตั้งอายุ15นั่นแหละออกมาก็คนมารักษาก็ดังเลย
คือ แล้วทำไมหมอเนนจุดเริ่มต้นคือเป็นเด็กอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีชื่อเสียง ครับผมเรียนวิชามาตั้งแต่บรรพบุรุษนะสืบทอดกันมา
ไปบวชเนน
ไปเรียนมาจากไหน
บรรพบุรุษนะ
หมายถึง
วิชาอะไรอะคะ
วิชาทั้งทางคาถาอาคมเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์แล้วก็ทางยาสมุนไพร
อ๋อ
ฮะเดี๋ยวนะครับที่บอกว่าบรรพบุรุษนี่หมายความว่าปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าและพ่อนะอาพวกนี้จะมีวิชาพวกนี้
คือสืบเชื้อสายกันมาหมดเลย
ครับครับ
ทุกคนนี่คือ เรียกว่าต้องใช้ยาสมุนไพร
เป็นหมอเหมือนกันไงนะคะ
ครับในโบราณจะไม่ค่อยนิยมปัจจุบันจะไม่สมัยก่อนๆจะไม่มีด้วยนะแล้วมาก็สืบทอดกันมาก็ยังนิยมยาสมุนไพรอยู่สมัยโบราณ
สมัยก่อนเขาจะเรียกว่ายังไงคะเป็นหม
หมอสมุนไพร
อสมุนไพร
หมอสมุนไพร
แพทย์สมุนไพร
แล้วอันนี้คือตำรับยามาจากไหนคะหมอเนน
ตำรับยานี่คือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเทศนาสั่งสอนแพทย์สืบอายุสัตว์นะคล้ายพระไตรปิฎกนะ คัมภีร์แพทย์ตัวนี้จะเหมือนพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกนั่นเทศสั่งสอน
ค่ะ
สืบศาสนานะคือเป็นคัมภีร์พระไตรปิฎกแต่เทศสั่งสอนแพทย์สืบอายุสัตว์เนี่ยเป็นคัมภีร์แพทย์สมุนไพร
เป็นคัมภีร์แพทย์สมุนไพร
สร้างไว้2 ชนิดครับ
โอ้ตั้งแต่สมัยเหมือนพุทธกาลเลยแล้ว
ครับสร้างเอาไว้ครับ
สมัยก่อนคือมีการคิดค้นยาจากอะไรล่ะคะ
คือบรมครูพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย
จะรู้ได้ไงว่าคนนี้ป่วยแล้วจะแก้อะไรยังไงอย่างเงี้ย
คือท่านตรัสรู้นะฮะมองด้วยญาณคำว่าตรัสรู้เนี่ยมองโลกล่วงหน้าย้อนหลังเป็นพันพันปีนะฮะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ไฟบรรลัยกันไหม้แผ่นดินไปแล้วและตั้งโลกขึ้นมาใหม่อันว่าพระพรหมเหาะจากที่วิมานสวรรค์ลงมากินงวนดินจึงมีการวิปริตต่างๆตามพืชแผ่นดิน นะฮะ มีการล่วงเวณีตามพืชแผ่นดินกี่มิชาติปูหนอน80จำพวกอยู่ที่ดินจึงติดในแห่งกายมนุษย์80จำพวกประจำรากผม2จำพวกอยู่ในข้อ2จำพวกในปอด6จำพวกอาศัยร่างกายอยู่ทั้งหมด80จำพวกรอกินอาหารจากเรา
ฮะ ยาพวกนี้เนี่ยรักษาอะไรได้บ้างครับหมอเนนครับ
การแพทย์สมุนไพรโบราณรักษาคนทุกโรคนะฮะในอดีตที่ผ่านมาไม่มีการแพทย์ตะวันตกนะฮะใช้สมุนไพรมาเป็นพันปีตั้งแต่มนุษยชาติเกิด
คือหมอเนน
ทุกโรค
กำลังจะบอกว่าอ๋อเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่มียาพาลงพาราปวดหัวเขาก็กินสมุนไพรกันเนี่ยแหละ
ไม่มีครับไม่มี ครับ
ไหนฮะยาแก้ปวดหัวสมุนไพรของหมอเนน
คือยาแก้ปวดหัว
ถ้าปวดหัวต้องกินอะไรอ่ะ
มันจะมีการปวดหัวเราต้องตรวจก่อนว่าปวดหัวเพราะไข้ ปวดหัวเพราะมันสมองแห้งพิการถ้ามันสมองแห้งพิการคือดูตาขาวจะแดง
ผมเป็นไงฮะ
มีส่วนมันสมองใช้งานเยอะเกิน
เฮ้ย
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
นะ แต่ต้องใช้นะฮะแต่
จริงเหรอ
มันสมองแห้ง
ต้องใช้เพิ่มมันสมองจะดีกว่า
แล้วต้องกินอะไร
มันสมองเพิ่มได้ด้วยหรอหมอเนน
มันจะมียาสร้างสมองใหม่เพิ่มได้ครับ
มียาสร้างสมองใหม่
ใช่
แล้วสมองเก่าผมล่ะ
ไม่มัน
ก็ถูกดูแลกัน
จะสร้างสิ่งที่มันคือมันสมมติมันแห้งไปมันจะขึ้นมาอย่างเดิมเต็ม
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
มันจะฝ่อไป
มันไม่ถึงก็พอไงคือมันสมมติของน้องเนี่ย
มันใช้งานเยอะ
อาจจะ
มันล้า
95% เสียไปแค่ 5% มันก็ไม่มีผลเสียต่อคนนะ แต่ว่าเราจะไม่สังเกต
มันล้าอย่างที่คุณนุ้ยบอก
แต่ถ้าเราทานปุ๊บมันจะ 100% มันขึ้นเต็มอย่างเดิม
อ๋ออย่างเช่นอะไร
แล้วตัวส่วนประกอบมันคืออะไรคะพืชสมุนไพรตรงนี้คือ
กิน
สมุนไพรของไทยฮะมันจะมียาประกอบขนาดหนึ่งก็ประมาณ30ชนิดอย่างต่ำ
รากไม้อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ โอ้โ
นะฮะ
ฮะ
30 ชนิด
ห ซึ่งอันนี้คือสืบทอดต่อกันมา
คือมันเป็นการตรัสรู้และสร้างขึ้นโดยญาณ คือพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยถอดญาณไปคุยกับต้นไม้รู้ว่าต้นไม้ชนิดนี้รักษาอะไรๆได้แล้วก็มารวมเป็นคัมภีร์แพทย์เอาไว้นะเทศนาสั่งสอนให้มนุษย์เอาสืบอายุสัตว์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ใช่การวิจัยส่องกล้องอย่างปัจจุบันในหลักปัจจุบันเนี่ยอย่างเช่นการตั้งไฟเนี่ยปัจจุบันนี้จะไม่รู้จักคำว่าไฟ
ค่ะ
นะฮะ
ตั้งไฟหมายถึงอะไรฮะ
คือคนที่ขาเน่าเป็นเบาหวานไงฮะพอขามันเย็นมันถึงเน่าใช่ไหมฮะตัวเราเย็นมันถึงเน่าเราตายไงตัวเย็นแล้วเป็นตัวอุ่น
ทำไมฮะ
ค่ะ
มันไม่เน่าใช่ไหมฮะ ทีนี้เบาหวานเนี่ยขามันเย็นมันถึงเน่า ถ้าอุ่นมันจะไม่เน่า
อ๋อ
ใช่ไหมฮะแต่นี้ยาตั้งไฟมันทำให้อุ่นปุ๊บเนี่ยนะฮะมันเหมือนเครื่องยนต์อ่ะพอเราตั้งไฟดีเครื่องมันจะเดินสะดวกไงเห็นไหมไฟไม่ดีเครื่องมันจะรวนใช่
ตั้งไฟในตัว
อืม
ไหมใช่ไหมทีนี้ระบบหัวใจปอดตับไตมันจะมีไฟสตาร์ทอยู่ความอุ่นเนี่ย
ค่ะ
นะฮะควบคุมอยู่ให้คนเราทำงานทุกอย่างปกติ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในเมื่อขามันไฟมันไม่พอมันเย็นมันจึงเน่า
ค่ะ
นะต่อไปถ้าขาอุ่นเนี่ยมันจะไม่เน่า
ค่ะ
ขาอุ่นทำยังไงให้ขาอุ่น
ก็คือตั้งไฟไงการตั้งไฟก็คือเราจะมียาตัวนี้กับตัวนี้สองตัว
ตัวไหนฮะผมขอดูหน่อย
อันไหนคะ
คือตัวนี้ฮะถ้าเราคอแห้งร้อนในไฟธาตุมันแตกเราต้องปรับตัวนี้ให้มันกลับเข้าเดิมมันก็จะหายร้อนมันก็จะแข็งแรงขึ้น
แล้วทุกคนกินได้เหรอคะมีข้อห้าม
สอฤาษี
ได้ทุกคนไม่มีข้อห้ามเพราะ
ไหมคะ
สอฤาษีคืออะไรครับ
ทุกคนจะมีไฟหมดฮะกินแล้วมันจะสมบูรณ์ขึ้นมาเดิม
คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคือดูแล้วต้องใช้
ค่ะ
วิจารณญาณด้วยนะครับ
วิจารณญาณ แบบฉบับของหมอเนเนี่ยเราต้องเรียกว่าอะไรแพท
แพทย์สมุนไพรครับ
ย์สมุนไพร
แพทย์สมุนไพร
ครับ
จุดเด่นเอกลักษณ์ของแพทย์สมุนไพรคืออะไรคะ
ก็คือแพทย์สมุนไพรก็คือเรียนตามตำราบรมครูผู้เป็นเจ้าตรัสรู้ทั้งขึ้นญาณ
ค่ะ
ฮะคือเรียนตามตำราเป็นเอาตำราเป็นครู
อย่างที่บอกไว้ตอนต้นรายการนะฮะแต่ที่นี้ผมขอโทษนะคือขอโทษด้วยความเคารพจริงๆ
ครับ
ถ้าผมจะย้อนกลับมาถามอย่างนี้ว่า เราจะมั่นใจได้ยังไง
ค่ะพอดูแล้วขออนุญาตมันคือมันเหมือนกับเป็นการเชื่อสืบต่อกันมาอย่างเนี้ยค่ะหมอเน
เราจะมั่น เราจะมั่นใจได้ยังไง
คืออย่างนี้นะ คือคนที่กำลังจะตายเนี่ยกินแล้วหายแล้วหายแล้วหายมาเป็นร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนเนี่ยนะมันไม่ใช่เป็นการฟุกนะ คือประสบการณ์ที่เราเห็นจากบรรพบุรุษรักษากันคนนู้นก็หายคนนี้ก็หายเช่นงูเห่ากัดหมาบ้ากัดเนี่ยสมัยก่อนเขาก็ใช้พวกนี้หายหมดเขาก็รักษากันมา เขาก็ไม่ต้องมานั่งใช้ยาปัจจุบันเขาก็หายกันมาเรื่อยมาแล้วก็ปวดท้องปวดหัวปวดฟันใช่ไหมกระดูกหักกระดูกแตกเขาก็รักษากันมาหายมันก็สืบทอดกันมาเห็นกันอยู่
ค่ะ
อย่างตัวหมอเนนเองเนี่ยถ้าป่วยเนี่ยก็ใช้สมุนไพรรักษาเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
รักษามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะหมอเนน
รักษาตัวเองเนี่ยนะฮะ
ผมเนี่ยเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วผมมาบวชอายุ15ผมก็รักษาคนครั้งที่เข้าป่าก็ไม่ได้รักษาออกจากป่ามาคนก็มาหาแล้วก็รักษาคนมากที่เขาหลบหนีเข้าป่าอีกก็เบื่อ
ค่ะ
อืม
อ๋อก็
แล้วเวลาจะอยู่มาก็ออกมาแล้วก็มารักษาต่อ
คือรักษาตั้งแต่ที่หมอเนนตั้งแต่ยังเป็นเนนอยู่
อายุ 15 16 เนี่ย ครับใช่
ตอนนั้นก็คือรักษาตอนที่ตัวเองบวชอยู่ในสถานะคือการเป็นเนนก็เลยได้ฉายาว่าหมอเนน
ครับใช่ ใช่ครับ
ตั้งแต่อายุ 15แล้ว
ครับ
โรคที่อยากจะถามว่าโรคมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะหมอเนนอย่างไวรัสอย่างหวัดอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวน้องเข้าใจผิดละ
ค่ะ
โลกทั้งหมดนี่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะโลกมนุษย์เนี่ยยังอยู่สภาพเดิม
เชื้อโรคอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับใช่ฮะ
ไม่มีการพัฒนา
เชื้อโรคต่างๆเนี่ยอยู่ที่ดินนะฮะ
ค่ะ
เราไปติดมันก็เกิดมาใหม่ใกล้โลกเดิมสมัยโบราณนั่นแหละแต่อาจจะคนโบราณเนี่ยเขาเรียกภาษานี้คนยุคนี้ไปเรียกภาษาตะวันตกอย่างเงี้ยแท้จริงก็โลกเดียวกัน
ค่ะ
เอาเรียกอีโบลาอีโบลาอย่างเงี้ย
ไอ้ตรงนั้นอย่าไปพูดถึงนะฮะเราเอาแต่เรื่องเล็กๆก่อน
โอเคเรื่องเล็กๆก่อน
อย่าไปพูดถึงต่างประเทศเอาเรื่องเล็กๆก่อนเทียบว่าคืออย่างโรคเกาต์เนี่ยใช่ไหมฮะ
อ่า ฮะ
อ่า
ในโบราณเขาเรียก ตัวกินข้อกินเอ็นกินกระดูกใช่ไหมฮะเขาก็มียากินหายเป็นโรคกระจอกที่สุดสำหรับ
อืม อืม
ฮะ
โรคเกาต์ยาสมุนไพรไทย
โรคเกาต์เนี่ยเหรอคะ
โรคเกาต์เนี่ยเหรอฮะโรคกระจอกสุดเลยเหรอ
ใช่ครับ ครับ คือโบราณเขาเรียกโรคมันมีตัวกินข้อไง
ค่ะ
ที่ผมเรียนไปครั้งที่แล้วว่า
ใช่ว่าเรามีในร่างกายเรามีหนอนอ่ะ
คือโค่นหนอนปูหนอนเนี่ยมันอยู่ใน ตัวเราอยู่80จำพวกไง
ค่ะ
ทีนี้ยาเนี่ยมันจะมีประจำทุกจุดทุกจุดเช่นผมเป็นรังแคแล้วร่วงเนี่ยมันก็จะมียากินให้รังแคหายหยุดร่วงเพราะตัวเชื้อโรคพวกนี้มันจะตายที่มันกินรากผม
ค่ะ คราวนี้กระบวนการการผลิตยาก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน มีกระบวนการผลิตยังไงบ้างอะคะ
คือเราก็ต้องปลูกเอาไว้ฮะเป็นร้อยไร่เพราะเราจะไปรอซื้อเนี่ย
ค่ะ
เป็นร้อยไร่เลยเหรอฮะ
บางอย่างไม่มีครับลงทุนหลายเป็น10
อืม
ล้านนะไม่ใช่บาท2 บาท
แล้วเราจะไปหาสมุนไพรมาจากไหนครับ
ค่ะ
คือเราไปปลูกไว้ที่บ้านอย่างดอกพิกุลสารพีบุญนาคอะไรพวกเนี้ยนะเราจะปลูกเราถึงเวลาเราหน้าหนาวก็ออกดอกเราก็เอาดอกมาเก็บเอาไว้ทำยาใช้รักษาคน
ค่ะ ค่ะ
อืม
มาเป็นปีๆเนี่ย
มีอันไหนที่หายากๆไหมคะที่เราอาจจะไม่เคยรู้จัก แต่เป็นสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์มาก
สมุนไพรที่หายากตอนนี้ก็ จะหลายตัวกำลังจะเริ่มมีราคามากเพราะไม่มีการสนับสนุนการปลูกนะ
ๆหายไปแล้ว ค่ะ
อืม
คือมีจบแพทย์กันมาปีนึงเนี่ยไม่ใช่น้อยๆแล้วก็มีร้านขายยาอยู่ในประเทศไทยขายอยู่ไม่ถึง10 ล้านนะร้านใหญ่ๆ
ค่ะ
นะก็ไปรวมซื้ออยู่ที่นู่นหมดเลยแต่กระบวนการปลูกนี่จะไม่มี ทีนี้ก็ตัวนี้แหละเป็นจุดบอดของแพทย์แผนไทยจะพังหมดละอนาคตข้างหน้า
ค่ะ ก็คือเรื่องวัตถุดิบตรงนี้
ใช่
อืม
คราวนี้การที่นำมาปรุงเนี่ยเราต้องมีขั้นตอนไหมคะว่าเอ๊ะต้องทำให้แห้งยังไงต้องอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ฮะคือเราต้องมีการตากแห้งฮะสนิทแล้วก็ต้องมีประสบการณ์สูงนะฮะ
ตาก อ๋อเหรอคะ
ถ้าประสบการณ์ไม่สูงมันจะอาจเกิดราได้นะ
อ๋อตัวสมุนไพรเนี่ยเหรอคะ
ครับหรืออาจจะมีฝนมีอะไรเราก็ต้องอบนะต้องมีเครื่องมือพร้อมนะ
อืม
เพราะว่ามันทำค่อนข้างยากนะละเอียดเรื่องสมุนไพรนี่ถ้าคนไม่เชี่ยวชาญเนี่ยมันจะเกิดเชื้อราได้นะ
ค่ะ
อันนี้จริง
อย่างหัวใจเนี่ยเรารักษายังไงคะ
คือหลักโบราณเนี่ยเขาจะดูอาการ
อือฮึ
เช่นอาการเหนื่อยอาการแน่น
ค่ะ
อาการเจ็บหัวใจอาการเสียวหัวใจอาการปวดหัวใจ
ค่ะ
อาการตกใจง่ายนะ
ตกใจง่ายก็เป็นโรคหัวใจเหรอคะ
ใช่ฮะ พวกนี้มันจะมีอาการเหนื่อย
อ๋อ
นะเป็นหลัก ดังนั้นพอเราทานยาให้หายอาการเนี่ยไปตรวจที่ไหนมันก็ต้องหาย
อืม
ฉะนั้นคนที่ไม่มีอาการไปตรวจไหนก็ไม่เป็นโรค
แล้วยาเนี่ยเข้าไปทำอะไร
คนมีอาการตรวจมันก็เป็นฉะนั้นโบราณจึงไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือตรวจ
อืมแล้วคือเขาก็
อืม
เขารักษาตามอาการ
ไปทำอะไรบำรุงหัวใจเหรอคะหรือยังไง
คือก็จะมีการตั้งไฟเหมือนเครื่องยนต์
อืม
ทำระบบแบบเครื่องยนต์ต้องตั้งไฟให้ไฟระบบนี้มันเต็ม
ค่ะ
คือจูนให้
นะฮะพอไฟเต็มแล้วมันจะสตาร์ทเซลล์ต่างๆให้ทำงาน คือตัวระบบแม่ธาตุที่ผลิตเนื้อ
อืม
ค่ะ
หนังเอ็นกระดูก
ที่เราพูดกันอยู่เนี่ยนะฮะคือมันเป็นเรื่องราวของสมุนไพรในอดีตการ
ใช่
ในโบราณ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าในอดีตเนี่ยจริงๆแล้วทางแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะยังไม่ก้าวหน้า
ไม่มีข้อพิสูจน์ใช่
ยังไม่มีแบบยังไม่มีเขายัง
ยังไม่มีนวัตกรรมตรงนั้น
ไม่ ถูกต้องนะฮะเขาก็ต้องใช้เนี่ยแหละครับเป็นพวกสมุนไพรต่างๆเนี่ยที่ในการรักษา
อืม ใช่ ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาคุยกับทางราชาสมุนไพรดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ อืม
เขายังมีการอนุรักษ์กันอยู่ไหม
ค่ะ
นะฮะทางหมอเนนก็บอกว่ายังอนุรักษ์อยู่
หมอเนนบอก ใช่
นะครับเราพูดถึงการอนุรักษ์
แล้วก็ช่วยผู้ป่วยได้ด้วยอืม
นะฮะอ้าวโอเคงั้นเดี๋ยวเราพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราพูดคุยกันต่อครับ กลับสู่รายการปากโป้งนะครับยังพูดคุยกับหมอเนนนะฮะราชาสมุนไพรอยู่นะครับถึงกรณีที่อนุรักษ์สมุนไพรเพื่อเอาไว้รักษาโรค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยหมอเนนก็เอามาเยอะแยะเลยนะครับมาให้ดูว่าสมุนไพรที่หมอเนนเนี่ย คิดค้นขึ้นมาตั้งแต่สมัยอดีตการ
คือเหมือนกับสืบทอดกันมา
สืบทอดกันมานะฮะทีนี้เมื่อกี้เราคุยกันไปนะครับมีเมื่อกี้อย่างนี้เนี่ยอะไรนะฮะตัวนี้อะไรนะ
เกสรดอกไม้ดอกพิกุลบุญนาคสารพี
เกสร
ดอกพิกุลบุญนาคสารพี
เกสรบัวหลวง
อันนี้คือมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้ว
ครับมันเป็นตำรับยา
อันนี้เขารักษาอะไรบ้าง
คือมันเป็นยาตั้งธาตุ
ตั้งธาตุ
คือธาตุไฟฮะ
อ๋อ
ธาตุไฟ
ครับ
ถ้าเราจะจุดไฟไงอย่างที่เราบอกในรายการตลอดก็คือว่าร่างกายของเราเนี่ยเราต้องมี
จุดไฟยังไง
การจุดไฟถูกไหมคะเราถึงจะไม่ป่วยเป็นโรคอะไรถูกป่ะคะ
คือมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันจะมีไฟทุกคนถ้าไม่มีก็คือตายตัวเย็น
ค่ะ
เราเป็นเนี่ยตัวอุ่น
อืม
ครับ
นะฮะทีนี้การตั้งไฟมันจะเป็นยาเหมือนไฟฟ้าสองขั้วขั้วบวกขั้วลบอ่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนั้นคอแห้งหิวน้ำร้อนในใช้ยาหม้อไม่เป็นกลับมาใช้ยาผง
แล้วอย่างนี้วิธีต้มต้องต้มแบบยังไง
มันอยู่ข้างในอ่ะ ผมฉีกได้ไหมผมฉีกได้ไหม
ให้ถูกวิธีด้วยไหม
ก็ได้ฮะใส่น้ำไม่ท่วมฮะอุ่นเช้าอุ่นเย็นให้เดือดให้ดีครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทานทีละครึ่งแก้วเช้าวันเย็น
หอมนะ
อ๋อหอมค่ะเพราะว่าเป็น
ก่อนนอน
หอมนะ
เกสร
ครับตัวนี้พวกน้ำตาแห้งเฮื่องทานหายหมดเลย
คราวนี้หมอเนนช่วยบอกวิธีการ สังเกตร่างกายเราหน่อยได้ไหมคะว่าเอ้ยร่างกายคนเราหรือคุณผู้ชมชมอยู่ทางบ้านเองเนี่ยเราจะลองสังเกตได้ไหมว่าเอ้ยร่างกายเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรที่เราจะควรจะต้องแบบกลับมาดูแลตัวเองแล้วถ้าเกิดร่างกายเราเปลี่ยนไปอย่างนี้อย่างนี้ค่ะ
ร่างกายเราเนี่ยเราก็จะดูการแข็งแรงเป็นหลัก
ค่ะ
ถ้าเราแข็งแรงเนี่ยมันก็ไม่มีการป่วย
ค่ะ
แต่ถ้าเราเพลียร่างกายไม่สมบูรณ์มันก็จะเริ่มเป็นอะไรอะไรต่างๆนะท่านั้นถ้าเราทำให้ร่างกายสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่มีการป่วยโรคอะไรมันก็ไม่เป็น
ก็คือถ้า แล้วถ้าเกิดว่าเราแบบว่าเอาปวดหัว
ครับ
แล้วมันหมายความว่า
คือปวดหัวเนี่ยมันต้องแยกว่าปวดหัวเพราะไข้ไข้ก็ต้องแยกออกไปอีกว่าไข้อะไรมันมีหลายไข้
อะไร อื
แต่ถ้าเราไม่ใช่ไข้ก็ต้องดูเส้นเลือดที่ขาวที่ตาขาวเนี่ยมันจะแดง
ม
ครับ
อ่า
ถ้าเส้นเลือดตาขาวแดงเนี่ยก็คือมันสมองมันแห้ง
ยัง
ค่ะ
หรือมันสมองพิการในหลักโบราณเขาเรียกงั้นนะฮะ
ก็ต้องเติมเข้าไป
เราก็ต้องใช้ยาตัวนั้นอะที่สร้างสมองใหม่ทานแล้วมันสมองจะเกิด
คือเหมือนกับไปจูนสมองลักษณะนั้นใช่ไหมหมอ
ครับใช่ฮะ แล้วมันสมองมันจะไม่แห้งตาขาวมันจะขาวปกติไม่แดง
ค่ะ
ที่มึนหัวปวดหัวหลงลืมมันก็จะหาย
หมอเนนครับที่ผมจะถามนี้คือหมอเองเนี่ยเป็นหมอเรียกว่าหมอสมุนไพรหมอแผนโบราณ
ครับ
นะฮะทีนี้ในการตรวจเนี่ยอย่างหมอแผนปัจจุบันขออนุญาตเท้านิดนึงแล้วกันเขาก็จะมีที่ฟังหูตรวจเช็คนู่นนี่อะไรเงี้ย
อ้าปากอ้าปาก
ปากรู้สิหมอดูยังไงตรวจจากตรงไหน
คือดูเลือดเนี่ยดูที่เล็บนะเหยียดเล็บมาให้ตึงอย่างเงี้ย
ขอโทษขออนุญาตมันต้อง
ครับ
ฮะ
แหมเล็บพี่หนุ่มเงาดีจังเลย
เหยียดเล็บอย่างเงี้ยตึงอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมองไปทะลุเห็นน้ำเลือดอยู่ข้างล่างใต้เล็บนะฮะถ้าเล็บเนี่ยขาวเหยียดตึงแล้วขาวนี่เลือดน้อยหรือเลือดจางนะถ้าดำนี่เลือดเสียนะอาจจะโดนยามีพิษเข้าไป
อืม
นะแต่ถ้าเส้นเลือดเนี่ยเขียวนี่น้ำเหลืองเสีย
ฮะ อันนี้เสียไหม
ไม่เสียอย่างนี้ปกติของคนทั่วไป
อ้าวอันนั้นก็เขียวนี่คะ
มันทุกคนจะเขียวอย่างนี้ฮะ คนขาวจะเป็นงี้หมดแต่ว่า
อ้าวแล้วไม่เขียวหนักกว่านี้เจ้าเขียวหนัก
มันจะเขียวหนักถ้าเขียวหนักกว่านี้คือน้ำเหลืองเสียต้องแก้ถ้าไม่แก้มันจะเมื่อยขี้เกียจไม่อยากจะทำอะไรเลือดจะเดินไม่สะดวก
อันนี้คือดู ต อนนี้ก็ขี้เกียจอยู่นะหมอเนนนะ
อย่างนี้มันไม่เกี่ยวตัว
ไม่
แล้ว
น้ำเหลือง
เกี่ยวแล้วอันนั้นจิตใจแล้ว
ไม่สิหมอเนนเดี๋ยวก่อนหมอเนนดูให้ผมชัดๆก่อนนะว่าอันนี้คือมันมีอะไรอย่างอื่นแอบแฝงไหม
มีอะไรซ่อนไหมซ่อนไหม
คือจริงๆอะนะ
ของพี่หนุ่มน่าเป็นห่วงอะไร
ไอ้เรื่องการดูตรงนี้มันดูเลือดกับน้ำเหลืองเฉยๆแต่ถ้าดูตรงอื่นมันต้องดูอาการอื่น
เลือดกับน้ำเหลืองโอเคแล้ว ดูตาดูตา
เช่นอาการท้องอืดเนี่ย
ผมท้องอืดผม
ระบบไฟมันอ่อน
เป็นกรดไหลย้อนเหมือนแบบว่าเป็นโรคกระเพาะมันชอบดันขึ้นมาที่คอเนี่ยดัน
ใช่ไง คือไฟมันอ่อน เข้าใจละคือไฟมันอ่อน คือระบบไฟเนี่ยในตัวเนี่ยมันมีหน้าที่ย่อยอาหารถ้าไฟอ่อนอาหารมันจะไม่ค่อยย่อยอาหารมันจะไม่ค่อยสุกจะเกิดบูดเกิดกรดเกิดแก๊ส
แล้วทำยังไง
อ๋อ
ก็ต้องตั้งไฟมันเต็มอาหารมันสุก
ตั้งยังไงตั้งไฟเดือดต้มตัวเองเหรอ
มันจะมียา ตัวนี้
ตัว
ยาตัวนี้กินเข้าไป
นี่อะไรฮะต้มอันนี้อะไร
ยาตั้งไฟเนี่ยฮะคู่กับตัวนี้
อ๋อเป็นยาตั้ง
พอ
พอแห้ง
ไฟ
พานพอพานนี่มันอะไรพอพาน
แค่เหนื่อยเพลียไงพอทานแล้วมันจะแข็งแรงพอแข็งแรงแล้วท้องอืดมันจะหายไงคือข้างในไฟมันเต็มเนี่ย
อ๋อ
แต่มันก็ไม่ได้โดยตรงเนี่ย
อาหารที่เราทาน เดี๋ยวคือที่เรา
มีโดยตรงไหมฮะที่แบบรักษากระเพาะโดยตรงอย่างเงี้ย
คือฟังให้ดีนะมันต้องแยกแยะก่อนนะคือลักษณะเนี่ยคำว่าไฟเสียเนี่ยมันจะเหนื่อยอ่อนเพลียท้องอืดใช่ไหมฮะมันร่างกายไม่สมบูรณ์เหมือนเดิม
อื
นะแต่ว่าถ้าเกิดท้องอืดเนี่ยมันมีอีกประเด็นหนึ่งนะฮะเกิดมีอาการปวดท้องแทรกบางอะไรบางเนี่ยมันอาจจะเกิดช้ำในหรือฝีในท้องก็ต้องดูอาการถ่ายดำถ่ายขาวถ่ายเป็นฟองอะไรเงี้ยอันนี้มันมีศาสตร์อีกศาสตร์ที่จะตรวจการละเอียดเข้าไปลึกขนาดนั้น
ม มีไหม
ต้องตรวจยังไงให้อย่างนั้น
ก็ต้องถามคนป่วยว่าคนไข้ที่ปวดท้องจุดเนี้ยปวดเป็นประจำเนี่ยคือมีอาการถ่ายมันเนี่ยสีอะไรใช่ไหมฮะ
ปกติ
ถ้าก็บอกปกติใช่ไหมแล้วก็เกิดเพลียเหนื่อยเนี่ยก็คือเกิดจากการไฟธาตุตัวนี้อ่อนอาหารมันบูด
ก็เติมเข้าไป
นะมันเป็นการปวดท้องบ่อย
แล้วถ้าเกิดคนที่ผายลมบ่อยๆอันนี้ลมขึ้นอันนี้ลมออกข้างล่างเลย
ไอ้ตัวนั้นน่ะ คือระบบตัวเนี้ย
แต่ถ่ายไม่ออก
คือระบบตัวนี้มันไม่มีความจำเป็นคนที่ผายลมบ่อยๆมันไม่มีอะไรเสีย
อ๋อผายลมบ่อยๆดี
ไม่มีอะไรระบบเสียฮะระบบของเสียเนี่ยมาออกตามรูขนทวารหนักทวารเบามันแล้วแต่ตัวเนี้ยมันก็เป็นคนที่สมบูรณ์เหมือนคนเนี่ยมีเหงื่อเนี่ยจะดีกว่าคนไม่มีเหงื่อ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะพวกนี้มันขับของเสียออกตามเหงื่อตาม น้ำหับหูตา อุจจาระปัสสาวะอะไรของเสีย
เดี๋ยวขอโทษนะฮะเท่าที่ผมจำได้เวลาผมสวดมนต์จะมีเขาจะบอกว่าเหมือนกับให้เราเนี่ยสวดแล้วก็เหมือนกับมีอันไม่ว่าจะโรคลมก็ดีโรคอะไรคือคุณเคยสวดไหม
ครับ
อืม
โรคลมนี่มันคือโรคอะไรในอดีตการ
คือลมเนี่ยเราต้องแยกลมอะไรเช่น
มี ลมแล้วมีโรคอะไรครับ
ลมชักใช่ไหมลมชักลมตะคริวลมบ้าหมูเนี่ยนะฮะ คือมันก็คือลมมีพิษมันอยู่ในหมวดลมมีพิษใช่ไหมฮะ
อืม
แต่ลมในลำไส้เนี่ยถ้ามันไม่พอเนี่ยมันจะไม่มีลมเบ่งอุจจาระเนี่ยนะมันจะไม่มีลมเบ่งถ้าลมนอกลำไส้จะบีบลำไส้ไม่ให้พองนะทีนี้ถ้าลมนอกลำไส้เสียมันจะเลอะบ่อยนะลำไส้มันจะพองแต่ถ้าลมในลำไส้มันเสียเนี่ยลำไส้มันจะเป็นลูกแข็งๆนะฮะแล้วไม่มีลมเบ่ง
ค่ะ
คือพูดง่ายๆสมุนไพรพวกนี้มีส่วนเข้าไปช่วยได้หมด
สร้างมีเป็นศาสตร์การแพทย์เขา เขาจะมีตำรับขนานไปสร้างจุดนี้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 ทุกจุดนะมีหมด
ไปสร้างไฟ
สร้างทุกจุดเลยที่เสีย
ในแต่ละจุดคือมัน
มันจะสร้างไฟก็ได้สร้างลมก็ได้คือแล้ว
คือหมอเนนเนี่ยกำลังจะบอกคนเราเนี่ยต้องมีไฟอยู่ในตัวถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าไม่มีไฟ
ใช่ ต้องไฟพอดีด้วย
ถ้าไม่มีไฟปุ๊บก็จะตัวเย็น
ใช่ไหม
ใช่
นะฮะก็จะเย็นก็คือตาย
ก็จะมีโรคต่างๆ
ใช่
ก็จะมีโรคต่างๆแทรกเข้ามาเพราะไฟตรงนี้ดับก็ต้องไปเติมมัน
มา
ครับคือมันไม่ดับหรอกฮะมันอ่อนตัว
ค่ะ
อ่อนตัว
ถ้าดับนี่มันตายนะฮะ
สนิท
ตายแล้วตัวเย็นนะ
อ๋อ
แต่นี้มันแค่อ่อนตัวมันไม่เต็มร้อยมัน
ครับ
ค่ะ
แต่มันจำเป็นต้องเติมให้เต็มร้อยมันถึงสมบูรณ์
คราวนี้โรคทั่วไปก็ไปแล้วแต่โรคเฉพาะเช่นมะเร็งอย่างเนี้ย แพทย์แผนไทยสมุนไพรเองสมุนไพรเอง
ประทังนะ
สามารถ ช่วยด้วยเหรอคะเพราะว่าเหมือนมะเร็งเนี่ยเหมือนกับเป็นโรคที่เพิ่งมาเหมือนเพิ่งมาใหม่
คือในอดีตเนี่ยนะฮะมะเร็งเนี่ยมันมีมานานแล้ว
อ้าวเหรอคะ
นะคำว่าแพทย์เนี่ยมีมานานแล้วตั้งแต่บรรพกาลนู่นเลยตั้งแต่สมัยพระพุทธกาลเนี่ย
ค่ะ
ทีวกะกูมารแพทย์นะเขาเรียกอย่างนั้นนะฮะสมัยโบราณ
อือฮึ ค่ะ
เขามีมาอยู่ในคัมภีร์เป็นพันปีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะทีนี้มะเร็งเนี่ยมันมีมะเร็งไร
อือฮึ
ในโบราณมันมีอยู่แล้วนะฮะมะเร็งตะมอย มะเร็งไฟฟ้านะปัจจุบันจะไม่มีใครรู้จักมันจะปวดแสบปวดร้อนนะมะเร็งไฟฟ้าเนี่ยไม่ค่อยมีเจอนะน้อยมะเร็งนาคราชนี่ขึ้นนิ้วแดงและดำนี่ตายหมด
หมายความว่าไง
ปัจจุบันจะไม่มีใครรู้จักฮะ
มะเร็งนาคราช
ขึ้นนิ้วเนี่ยปวดแดงขึ้นมานะนิ้วเนี่ยจะแดงและปวด
เป็นตรงไหนฮะ
ตามนิ้วเนี่ยนะฮะมันจะขึ้นมักจะขึ้นนิ้วอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มไม่เป็นหรอกนะ
ขึ้นและปวดนะฮะปวดแล้วก็แดงแดงแดงเรื่อยๆมาพอกลับดำเนี่ยตายทุกคนรักษาไม่ได้เลยนะ
เพราะว่าปกติถ้าพูดถึงว่าในที่เรารู้ก็คือเป็นมะเร็งตับเป็นมะเร็งปอดเป็นตามอวัยวะต่างๆ
คือมันมีตัวเผ่าพันธุ์มะเร็งเหมือนมดเหมือนปลวก
ค่ะ
มันจึงมีหลายสายพันธุ์
ค่ะ
นี่คือคัมภีร์โบราณก็มีทุกโรคอะ
อืม
บางมะเร็งรักษาได้ บางมะเร็งก็รักษาไม่ได้ตาย
ฮะ
เช่นมะเร็งตับเนี่ยส่วนใหญ่จะตายรักษาไม่ได้
อืม อ่า
คือมันจะมีจุดมดลูกเนี่ยหาย
แล้ว สมุนไพรช่วยไหมคะ
จุดมดลูกเนี่ยหายปอดเนี่ยได้ นะ
มดลูกได้ปอดได้
มันจะได้เป็นอวัยวะที่มันไม่สำคัญ
แต่ก็อยู่ที่ขั้นได้ไหมขั้นที่หนึ่งขั้นอะไร
อ๋อ
ส่วนมีส่วนเยอะตรงนี้
คือถ้ามันเป็นเยอะแล้วก็ไม่ได้
ใช่ใช่ครับใช่ถูกต้อง
ก็ต้องเข้าใจอย่างนั้น
ซึ่งอย่างมะเร็งเนี่ยสมุนไพรจะเข้าไปดูแลยังไงบ้าง
คือต้องใช้ยาพวกนี้มันจะไปฆ่าเม็ดเลือดฆ่าตัวเชื้อโรคในเม็ดเลือด
อืม
คือมะเร็งเนี่ยคือ มันเป็นที่นมหรือว่าเป็นที่มดลูกเนี่ยมันไม่ใช่ตรงนั้นนะ
อ้าวเหรอคะ
คือแลบลิ้นมาลิ้นมันจะขาวมันอยู่เชื่อมอยู่ในเม็ดเลือดทั้งหมดทั้งร่างกายเรานะ
อืม
ถ้าเราจะไปทำจุดนั้นให้มันออกไปเนี่ยมันอาจจะไปเป็นจุดอื่นอีกก็ได้ นะเพราะมันไม่ได้อยู่แค่จุดนั้นนะ
อ่า ไม่ได้อยู่ที่อวัยวะ
มันไปตามเลือด
ครับ
ใดอวัยวะหนึ่งอยู่ในเลือด
มันมีตัวอยู่ในเม็ดเลือดนะ
มันกระจายไป
โอ้ย
ฮะ
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าคนเราอย่างเนี้ยถ้ามันอยู่ในเลือดอย่างเงี้ยเขาบอกว่าทุกคนคนเรามีเชื้อมะเร็งอยู่แล้ว
ไม่มีฮะอย่าไปฟังตรงนั้นนะผมพูดไปประเด็น
เราจะ อ้าวเหรอคะ
100% เลยมันทุกคนไม่มีมะเร็งนะฮะไม่มีอย่าไปเชื่อใครฮะไม่มีฮะ
อ่า
มนุษย์ไม่มีมะเร็งหรอกฮะนอกจากคนมีเชื้อมันอยู่เช่นบรรพบุรุษเป็นโรคมะเร็งอ่ะลูกหลานอาจจะมีบ้างแต่ไม่ทุกคนนะฮะบางทีเม็ดเลือดบางคนอาจจะไม่มีเชื้อมันก็ไปเกิดมันก็รอดไปก็มี
ค่ะค่ะ อ๋อ
มันไม่ได้เป็นทุกคนนะฮะแล้วทุกคนจะไม่มีมะเร็งอยู่ในตัวนะอย่าไป คิดตรงนั้นไม่ใช่นะ
อืมอืม
แล้วอย่างนี้เราจะดูแลตัวเองยังไงให้แข็งแรงล่ะคะ
คือจริงๆนะคนเราเนี่ยมันยากที่มันจะดูแลตัวเองได้มันจึงต้องมียาเสริม
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ว่าปกติเนี่ยคนเรามันก็หนึ่งอาจจะบางคนทำงานหนักหักโหมเกินไปใช่ไหมมันก็ทับพักผ่อนไม่พอเงี้ย
ค่ะ
ระบบร่างกายมันก็ต้องมีการเสีย
อือฮึ
อืม
มันก็เหมือนเครื่องยนต์นะ
ค่ะ
ฮะ
ทุกอย่างมันก็เหมือนกัน
ทีนี้ผมถามอย่างนี้ตัวหมอเนนเองเนี่ยนะครับเห็นบอกปลูกพวกสมุนไพรไว้นี่เป็นร้อยไร่เลย
สมุนไพร
ครับ
แล้วไปเอาทุนมาจากไหนในการที่จะมา
คือผมขายที่ที่ปทุมมา15 ล้านสมัยนู้นนะ20 กว่าปีมาเนี่ยนะ
ฮะ
ผมไปเอาต้นไม้สมุนไพรเนี่ยจากป่าจากดงจากในพานเลยนะ
ค่ะ
จากของที่ในร้านขายยาไม่มีขายเนี่ย
แล้วหมอเนนรู้เหรอว่าต้นนี้มันคืออะไรต้นนี้คืออะไรแล้วมันรักษาได้จริงเหรอ
คืออย่างนี้ คือหนึ่งเนี่ยเราเรียนจากในพาน นะในพานที่
อืม
อ๋อ
เชี่ยวชาญอยู่ในป่า
ค่ะ
นะสองเนี่ยเราเรียนจากบรรพบุรุษเราสืบมานะว่า
อือฮึ
อืม
ต้นอะไรเป็นอะไร
ครับ
ใช่ไหมฮะเอาอย่างราชพฤกษ์เนี่ยเราเทียบกันทุกวันเนี่ยราชพฤกษ์ปัจจุบันในกรมป่าไม้เรียกต้นคูนใช่ไหมฮะ
อืม
ราชพฤกษ์แต่ในสรรพคุณยาจริงราชพฤกษ์ไม่ใช่คูนนะฮะ ยาโบราณเนี่ยราชพฤกษ์คือดอกสีชมพูนะฮะ
ค่ะ
มันไม่ใช่ต้นคูน
อ้าวอ๋
อืม
มันผิดกันเลยนะฮะผิดกันเนี่ยเดี๋ยวนี้มาเรียนผิดแล้ว
อ
อืมอืม
อย่างตีนเป็ดเนี่ยนะฮะเรียกพญาสัตบรรณเนี่ยเรียกว่าตีนเป็ดเดี๋ยวนี้นะฮะ
ค่ะ
พญาสัตวัน
ค่ะ
ตีนเป็ดจริงๆที่ใช้เข้ายามันคือตีนเป็ดต้นตีนเป็ดไม่ใช่พญาสัตบรรณพญาสัตบรรณก็คือพญาสัตบรรณในโบราณ เดี๋ยวนี้เรียกพญาสัตบรรณเป็นตีนเป็ดคนยุคใหม่
ซึ่งมีด้วย
คือการยาโบราณก็เสียหายหมดทุกวันเนี่ย
อืม
อ๋อ
ที่เราเรียนสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษจากปู่ย่าตายายเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกับยุคนี้เลยนะ
ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วคือนั่นคือหมายความว่าต้นพญาสัตบรรณในอดีตเขามีจริงๆ
เขาเป็นพญาสัตบรรณโดยเฉพาะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยคน
มันแปลเป็น
มา
แต่เอา
ตีเป็ด
เพาะมาเพี้ยนเอาต้นตีนเป็ดบอกนี่เป็นพญาสัตบรรณ
ชื่อ ตรงนั้นมา
ใช่ครับ
ให้เพราะไงคนจะได้ปลูกอย่างนี้ป่ะคะ
แต่ในสรรพคุณยาเนี่ยตีนเป็ดเนี่ยคือตีนเป็ดนะตีนเป็ดจะมีตีนเป็ดบกกับตีนเป็ดน้ำ
โอ้โห
นะมันไม่ใช่พญาสัตบรรณนะ
ตีนเป็ดนี่ก็เป็นยาเหมือนกัน
ยาครับ
พญาสัตบรรณจริงๆเป็นไหม
ก็ยาทั้งนั้นนะฮะแต่ว่ามันยาคนละโรคกัน
แล้วอย่างใบมะม่วงอะต้นมะม่วง
คือทุกอย่างจะเป็นยาหมดฮะในโลกมนุษย์เนี่ย
อืม
นะ
มะม่วงเป็นยาไหม
เป็นทุกอย่างฮะยาลากมะพร้าวเนี่ยยาหมดฮะลากหมากลากตาล
อ๋อ
เหรอฮะ
เกสรหมากดอกหมากเนี่ยนะฮะที่เป็นดอกเล็กๆเนี่ยนะฮะติดอยู่กับลูกหมากที่เวลาออกจันทร์นะเหมือนกับเม็ดข้าวเปลือกนึกออกไหม อันนั้นน่ะแก้ลมตะคริวลมบ้าหมูลมชักนะ
ที่มันออกมาตามไอ้ก้าน
ใช่จันหมากอะแล้วมันร่วงอะแล้วเป็นลูกข้างหลังไอ้ที่ร่วงๆน่ะมันเป็นยารักษาลมตะคริวลมบ้าหมูนะ
แล้วต้องมาทำไงต้องต้มหรือว่าไง
เอามาตากแห้งแล้วบดเป็นยาตำรับเขาถึงจะรักษาได้
แต่ต้องมีตัวอื่นผสมด้วยไม่ใช่ว่ากินเดี่ยวๆไม่ได้
ใช่ใช่ตัวเดียวไม่ได้ตัวเดียวไม่ได้
ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้กินเดี๋ยวชักนะ
นี่ไงผมถึงบอกความอัจฉริยะของบรมครูที่ตรัสรู้ทางญาณเนี่ย
ค่ะ
คือจะลี้ลับซับซ้อนจะเห็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่
ค่ะ
ต้องเอาตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นมา
เห็นเนี่ย ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อรู้ได้ยังไงแล้วสมัยก่อนรู้ได้ยังไง
ผสมกัน
คือเขามองได้ญาณคือถอดญาณเนี่ยในหลักที่ผมเรียนมาเนี่ยคือมนุษย์เราเนี่ยมันมีวิญญาณสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในโลกนี้มันมีวิญญาณวิญญาณไม่ใช่มีเฉพาะมนุษย์นะฮะวิญญาณต้นไม้ก็มีวิญญาณ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
นะฮะท่านั้นก็จึงถอดญาณไปคุยกันรู้ จึงเอามาสร้างเป็นคัมภีร์แพทย์ไว้ไม่ใช่การส่องกล้องวิจัยคนละเรื่องเลยนะ ครับ
อ๋อคือหมอเนนกำลังจะบอกว่าในอดีตการนะฮะผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีวิชาอาคมเนี่ยเขาจะถอดยานตัวเองเนี่ยไปพูดคุยกับทางเหมือนกับนางไม้หรืออะไรอย่าง
ค่ะ
ครับใช่ครับ
เงี้ย ว่าต้นนี้สามารถรักษาอะไรได้
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเราถึงได้รู้ไง
ไม่ต้องไปผสมกับอะไรอะไรอย่างนี้ลักษณะนั้นถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคเข้าใจ
การแพทย์แผนสมุนไพรเป็นอย่างนี้ฮะดั้งเดิมจะเป็นมาจากอย่างนี้เลยคือถ้าเราได้รับการสนับสนุนนะจากใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะ เราคือพูดง่ายๆเลยเราต้องการทุนเนี่ยมหาศาลเลยนะการที่จะพัฒนาการแพทย์แผนไทยเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
คือต้องเป็นหน่วยงานของผู้นำระดับประเทศเนี่ยนะเช่น
ค่ะ
ปลูกพยายามส่งเสริมประชาชนที่เขามีความรู้เช่นอย่างเนี้ยรักษาโรคหัวใจหายโรคเบาหวานโรคต่างๆเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่รักษาหายสนับสนุนให้เขาทำเป็นทางการนะไม่ว่าใครในประเทศไทยนะไม่ใช่ผมนะใครก็แล้วแต่พอทำเป็นทางการเนี่ย
ค่ะ
รู้ไหมคนที่รักษาโรคร้ายๆหายเนี่ยต่างๆเนี่ยกินสมุนไพรหายคนก็กินกันเยอะคนก็ปลูกกันเยอะใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ปรากฏว่าคนที่มีความรู้ดีๆเนี่ยกลับกลายเป็นผู้ผิดกฎหมายใช่ไหม
อืม
แล้วถามว่าจะปลูกสมุนไพรไปให้ใครกินแล้วใครจะปลูกไปขายใคร
อืม
โอ้หมอเนนพูดเหมือนกับหมอเนนกำลังปวดใจอะไรอยู่สักอย่าง
นะ ฮะคือระบบมันเป็นการระบบหายนะของการแพทย์แผนไทยทุกวันนี้นะ
อืม
มันเสียหาย
ทำให้เดินถอยหลัง
นะมันไม่มีการระบบที่มันจะคือเป็นรูปธรรมจริงจังนะฮะ
จะสูญปะจะสูญไปเลยไหมคะหมอเน
คือกลายเป็นผู้มีความรู้ดีๆเนี่ยกลับกลายเป็นผู้ผิดกฎหมายคือไปเอาภูมิปัญญาบรรพบุรุษภูมิปัญญาไทยเนี่ยผิดกฎหมายหมดเนี่ยถามว่าจะเอาอะไรพัฒนาประเทศ
คือหมอเนนกำลังจะบอกว่าโอ้โหขนาดเมืองจีนเองเนี่ยเขายังมีแพทย์แผนจีน
ใช่
ยังมีสมุนไพรจีนสนับสนุน
สนับสนุน
คือประเทศจีนเนี่ยเขามีสมุนไพรแห่งชาติของเขา
กัน
ค่ะใช่
เป็นเอกลักษณ์อนุรักษ์ภูมิปัญญาบรรพบุรุษเลย
แต่ในเมืองกับการเมืองไทยเอง มีของดีๆเป็นสมุนไพ
คือเมืองไทยเราเนี่ยนะฮะนี่ผมเรียนด้วยความเคารพผมเรียนด้วยความเคารพทุกฝ่ายนะ
รไทยก็ แต่ไม่ได้สนใจกัน
ผมก็เคารพทุกฝ่ายแต่ว่าผมพูดในเหตุผล คือการที่วิเคราะห์วิจัยเนี่ยมันคือศาสตร์หนึ่งของปัจจุบัน
ค่ะ
นะฮะถ้าการสมุนไพรการตำรับโบราณนี่ก็คือเอาบรมครูพุทธเจ้าตรัสรู้ตั้งขึ้นยานเนี่ยมาเป็นบรมครูคือเรียนสืบต่อมาคือการตั้งธาตุไฟดินน้ำอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็จะมีศาสตร์ของเขายาเป็นตำรับขนานใช่ไหมฮะตอนนี้สิ่งเหล่านี้ถามว่ามันยังเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติอยู่ไหม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มันยังเป็นอยู่นะฮะ
อืม
ที่เราค้นพบเนี่ยขาคนเนี่ยต่อไปถ้าใช้สมุนไพรเนี่ยมันจะไม่มีขาเน่านะเพราะขามันอุ่นมันจะเน่าได้ไงเหมือนเรา
อืม
ค่ะ
อุ่นแกงมันจะไม่บูดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมไฟเนี่ยมันควบคุมไม่ให้บูดไม่เน่าใช่ไหมแต่นี้ถ้าเราใช้สมุนไพรตั้งไฟเนี่ยคนก็ไม่มีปัญหาแล้วสำหรับโรคเบาหวานใช่ไหมฮะเพราะว่าไฟ
อืม ค่ะ
คำว่าตั้งไฟไม่ได้แบบว่าเอาไฟมาตั้งรองไม่ใช่นะฮะ
มันอุ่นขามันไม่เน่า ไม่ใช่ฮะคือใช้ยาสมุนไพร
ตั้งไฟในตัวเอง
ตั้งไฟในตัวเอง
พวกเนี้ย คือทานเข้าไปแล้วมันจะเกิดพลังงาน
ค่ะ
คือของเผ็ดของร้อนเนี่ยมันจะเกิดไฟขึ้นมา
อือฮึ
ครับ
ใช่ไหมฮะของเปรี้ยวบำรุงตับของขมไปสร้างน้ำดีใช่ไหมฮะมันจะตรงตัวไงสมุนไพรเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ใช่ไหมตอนนั้นการตั้งไฟเด็กใช้ของเผ็ดของร้อนมันจะไปสร้างความร้อนพลังงาน
แต่พวกนี้คือจะไม่มีพวกไอ้สเตียรอยด์อะไรพวกนี้ไม่มี
อ๋อไม่มีฮะคุณจำไว้เลยนะการแพทย์สมุนไพรโบราณก็สืบทอดเป็นพันปีเขาไม่รู้จักคำว่าสารสเตียรอยด์แล้วมันไม่มี
อ่า
ใช่ไหมฮะแต่สารสเตียรอยด์เป็นการปัจจุบัน
ครับ
นะฮะไปทำอะไรกันขึ้นมาแล้วมายัดเยียดกันยังไงเสียหายแพทย์แผนไทย
อือฮึ
นะฮะอันนี้มันไม่มีหรอกฮะสมุนไพรไทยในโบราณจะไม่
ก็คือในตำรับเองก็ไม่ได้มีส่วนตรงนั้นที่จะมาเป็นส่วนในการปรุงยาอยู่แล้ว
มีฮะโบราณเนี่ยจำไว้สมุนไพรจะไม่มีสารสเตียรอยด์นะฮะเหมือนที่คุณถามผมเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ว่าทุกคนจะมีมะเร็งอยู่ไม่ใช่เข้าใจกันผิดหมดไม่มีคนทุกคนไม่มีเชื้อมะเร็ง
ค่ะ
โอเค
ครับ
อืม
นะครับ
นะ
นะครับวันนี้ขอบคุณหมอเนนอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ